ปิดตัวให้ใส่ป่ะครับ
บ่ บ่เอาดอกไปคือเขาแล้ว
โอเคครับกระโถนคันตะเกียงกองน้ำไม่ขีดเอามาหมดเลย
น้ำนี่ก็เอาดอกเอาเป็นกระติก
เอาเป็นกระติกเอาเนาะ ติกใหญ่เบอร์รุ่นร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ใจตรงกันพอดี
มันเหม็นจะ
ไล่มาแต่ไปก็เอาไปกองยักษ์ใหญ่เต็ม
เทียนทูบพอบอเบิ่งเบิ่งดูเทียนทูบยายเบิ่งดูเทียนเทียนเทียนกาบมาด้านหลัง ได้
ซื้อกองบวชพี่น้อง
เอาข้าวซีหน่วยก็ได้เนาะเอาด้วยเนาะ เทียนกาบ เทียนถูกพ่อเพิ่มบอ เพิ่มตัวไหน อันนี้เทียนบอกข้าวอันนี้เทียนต่ำขึ้น
พ่อขึ้นไปนั่งอยู่ไกลเลยพ่อมานั่งพูดแน่
จังหวัด
เจ้า
แย่เป็นหัวมาเจ็บ อ่าในหกมา
พูดไปนั่งข้างมัน
เออว่าเถา
ของร้านเพิ่นแน่
นี่นั่นล่ะ ว่าเถาจักจะได้มีบ่มี
สอง บ่แม่น
โอเค
ยังไงนั่งทั้งปีก็ได้จ้ะ
มาตามมา นั่งเสียได้
นั่งข้างล่างบ่
เนาะเอา
อาเชือก
เอาแม่สายเนี่ย ลองทดลอง แม่สายอยู่อยู่อยู่ที่ ป้ายนะแล้วก็อยู่ตรงที่
อ่าแค่แค่นี้ก็คือตัวครับ การนะ
บุญน้ำกันมาใส่ไปใส่มาย่ำได้กับมา
ราคา
เดียวเด้อแม่ไปแม่เด้อ เอาขอว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าจะฟ้องร้านแต่ว่า
เครื่องขันหมาก
มานั่งอยู่นี่
เครื่องขันหมากตัวนี้ร้อยเก้าเก้าถ้าเฮารุ่นแบบอ่าแบบสมัยใหม่น่ะมันสามร้อย เอาแบบนี้เนาะ
อันนี้ก็ต้องเอาละอัน
นี่ยังตา
อาตาลปัด อ่าลูกโลสายลูก
เครื่องหยัง
เครื่องขันหมาก
ทำพ่อพอ
ขันหมาก
อ่าบ่ได้เอ บ่ได้เอาเอาไปตั้งอยู่วัด โอ้ ถ้าสั่นไล่ก็บ่ต้องติดเนี่ย ไล่เตียงก็บ่ต้องติดเป็นบ่
มันมีเตียง
ไปตั้งอยู่วัดเลย
ตั้งอยู่วัด
โอเคไม่ตัวพวกเอบ่เอา พวงมาลัยบ่เอากาวบ่เอา เอาฝ่ายโดดฝ่ายไปเคลื่อนบาท สองร้อยเมตร
บาทเขาได้ระบบาทเขา
นี่บาทจ้ะ
อ่าประเทศในฝ่ายเช่นบาทอ่าประเทศได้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 สู้คนหนักอยู่บ่ เอาหนักไปสู้คนอยู่วัด
แมน
อันนี้อันนี้มัดแขนท่ามเลย อันนี้เช่นบาทเลย มาที่ไอตัวตัวสิมัดมัดอันมือลูกมีอยู่
มีหันกับสิพ่อ
อันตัวนี้ เดี๋ยวอยู่เนาะโอเค ตัวนี้จงไว้อันนึงว่ามีอยู่อยู่อยู่สี่ติวจงไว้สามติวไว้ให้แขนแขน จะมัดเบิดอันนี้ สบู่ยาสีฟัน ซองขาวเนาะเพิ่นบ่ได้โอนเนาะสมุน บ่มี คิว อาร์ code บางวัดมี คิว อาร์ code ได้ซุมื้อนี้
อืม ทำบุญ
หนังสือ
ออนไลน์เลย
เพราะเขาเขาพรรษามันบ่
บ่บ่ได้เข้า
อ๋อถึงง่ายไปโดดเอา ดอกไม้บ่ต้องเอาบ่สบายถ้าบ่อยู่วัดน่ะ
คู่นึง
มันหลายอยู่ดอกมาอยู่วัดหลาย
เอาพวงเงินพวงทองเป็นสัญลักษณ์ขึ้นไว้เนาะ เอาแต่พวงเงินพวงทองมา
เพราะเงินพอท้องตั้งตีน พวกเงินพอท้องตั้งตีน
ถ้าหลุมเป็นเขาเฮ็ดเอาเนาะเอาดอกพุดปลอมบ่
เอา
สามห่อสิบเก้าบาทเอาสามห่อกับพ่อเนาะ ดอกพุด สามห่อได้เจมได้ยี่สิบบาท อันนี้ห่อซักเด้อ เสียผ้าได้แล้วบ่น้อง
ไปไปสีขาวสี
บ่เสียผ้าได้ไป ผู้ลวงลับ
แล้วเขาซื้อเอาเขาซื้อ
เอาพาน บ่ได้แห่บ่ต้องใส่เสียหน้า เสียผ้าบ่เอา อาสาเสียมอนหนุนได้แต่เสียศาสตร์ศาสตร์หมอนได้ไป มีอยู่เนาะบ่เอาเนาะ เอาหมอนซ้ำดอกซ้ำเดียวไปทะนึงหลังเวลาลูกสันเข่าเอาเนาะ เอาหมอนซ้ำเดียวมาเจม
โอ้ยเอาเถอะน้องมันทำอย่างเดี๋ยวมันเท่าเลย
มันเท่าสี่เหลี่ยม เอาสี่เหลี่ยมบ่สามเหลี่ยม มีบ่สี่เหลี่ยม
มีสี่เหลี่ยมมี
เออเอานั่นน่ะ
มีมีตัวเร็วตัวตัวกลางกับตัวใหญ่เท่านั้น ตัวกลางสองร้อยเก้าสิบตัวใหญ่สามร้อยเก้าสิบ
ตัวกลาง
ตัวนี้ล่ะของงาม
แง่เพิ่น
เออ
ไปว่าเขาก็ต้องตั้งเตียงนี่แล้วล่ะ บ่บ่ตั้งเตียงมันก็ไปตั้งกับพื้นมันก็บ่คือ
เออต้องตั้งอยู่ตั้งอยู่
ไม่หนาของพอหมดแล้ว
ต้องหาเตียงมาตั้ง
อ่าเรียบร้อยได้ครับ เปิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครบคน
อ่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวลูกสิบอกเอาแนวบ่ได้เอาเด้อเพิ่นว่ามีผ่าไตแล้วนะครับอ่าเป็นตัวบ่เอานะครับ อ่า เราไว้ ตาน้ำบ่เอาเด้อครับเป็นกระติกน้ำ เดี๋ยวเป็นนั่นลูกโล่พวกกระดาษเอต่างๆบ่ได้เอาได้ครับเพราะว่าเพิ่นบ่จากเอ กาวบ่ได้เอาครับ ดอกไม้บ่เอาครับเดี๋ยวแต่ดอกพุดบ่ทันมาเนาะ เอากำลังมาใส่เด้อ
เอาชุดไปยิบขันดอกไม้
เบิดล่ะครับเสียผ้าเพิ่นไปซื้อเอา สาเสียมอนุนเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่แล้วนะครับเบิดล่ะครับรายการนี้มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับคุณแม่ แต่บ่เฮ็ดอันฮอดอกเพลงดอกเพลงอีกมันบ่มีเนาะบ่ได้
ขาดหยังพ่อใหญ่
เดี๋ยวจะสิเช็คของลงล่างให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับเดี๋ยวรอรอเตรียมมาดอกจุดมาก่อน ที่ไกลเขาพรรษาอะไรได้ยี่สิบเนี่ยนึง
ได้แล้ว ตาเรื่อง
อ่าบอดี้แม่คือหอสามิจ๋าหอหนึ่งแล้วหอบาทหอหนึ่งมันก็จบไปได้แม่แม่ไปเอาอีกให้จัง แม่เพชรนังอีก
พ่อบอก
มันมันผมดูเลยพ่อแล้วตัวนี้ตัดเครื่องมันตัวนี้มันสี่เมตร
มีเท่านั้นมีเท่านั้น
ไปเฮียน
มีแต่หอบาทหอใส่จานี่ก็ตัดเครื่องได้หมดเลยมันมีอยู่สี่เมตรอยู่แล้วนะเมตรละยี่สิบห้า
หยิบเอาบ่
เฮ็ดหาไผเฮ็ดบุญหาไผ
หา ตาพอ
เฮ็ดสองคนบ่
พ่ออันหมอตาเพิ่นนั่นนั่นตาเดี๋ยวดูเขาดูเดียวกัน
โอ้ถ้าดูเขาอีกเอาดูเขาธาตุอีกได้พอ ดูเขาธาตุมันอันเดียวกันเนี่ยพอน้อยเฮ็ดทีเดียว
อันลง หลวงพ่อเขาวันเขา
นี่พ่อ
เขาเฮ็ดพิธีเดียวกันเลยก็เอากระดูกเขาธาตุพร้อมแบบเอิญเพิ่นมารับบุญกฐินไงแค่บุญบวชแค่นั้น
วันเขาก็ดูเขา
บ่เพิ่นมาบุญแล้วจังเอาเขาแม่พ่อ
บ่เออเอา
เอาอีกบ่พอ
พ่อพ่อแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ผู้นึงเพิ่นเป็นพระแม่
โอ้ว่าจะยากดอกเป็นพระ
สวัสดีค่ะ
เอาเกม อ่าเบิ่งได้ฟังเริ่มกันเด้อพ่อเด้อผ้าอาบน้ำฝนครับเป็นผ้าเปียนเด้อเป็นผ้าสบงเปียนเด้อผ้าอาบน้ำฝน เบิ่งน้ำกันเด้อ
อาอาบน้ำฝน
แล้วผ้าอังสาครับเป็นผ้าเปียนเด้อ เราเป็นผ้าเช็ดโตครับ ผ้าเช็ดหนาครับ อาสนะครับ อามุงนะครับมุง ตัวนี้คนบ่ค่อยลงเลยสิ แล้วยามพาด้วยครับ ตรงนี้ สร้างดาวด้วยครับสร้างดาวลงเท้า อารมณ์นะครับลมใหญ่ด้วยครับหนาฝนด้วยยานลูกเปียก ผ้าห่มด้วยครับ บาทครับ ผ้าขาวห่อบาทครับ แล้วก็ผ้าขาวครับผ้าขาวเป็นตากระต่ายด้วยครับเขียนไปก่อนดูก่อนดูคือ
เบอร์ไหนลูกบาทเพิ่น
เบอร์แปดนิ้วครึ่งครับแปดนิ้วครับ แล้วก็ถ้วยซี่ใบด้วยครับ แล้วซ่อนด้วยครับ ซ่อนธรรมดาบูเบิร์ครับ กระติบเข่าครับ เด็ก ตอนเด็ก เดี๋ยวว่าอะไร กระโถนครับ หลักขันครับ ตะเกียงครับ กองน้ำครับ ไม่ขีดครับ เทียนถูกครับ เทียนเป็นหัวคาคิงอยู่ในหล่มเด้อครับเด้อสู่ขวดหนักมีอยู่ เชือกครับเชือกตากผาเด้อ แล้วก็ไอแล้วก็เป็นกระติกน้ำเด้อครับ จะเป็นเครื่องขันหมากครับ เป็นตาลปัตรครับ เป็นฝ่ายสู้ขวัญนาคเด้อครับมัดแขนพาม เอาได้มงคลครับเป็นกระไดเกาเส้นเด้อครับเด้อ เกี้ยนบาทครับ สบู่ยาสีฟันครับ ซองขาวครับ แล้วก็หนังสือนะครับ สี่สิบบาท อ่าโพเงินโพทองเด้อครับ ดอกพุดเด้อครับ พอสักอนิจจาเด้อครับ เทียนกาบเด้อครับ ละหมอนนี่เป็นหมอนเก่าเด้อครับ รุ่นนี้สองร้อยเก้าสิบบาทหมอนเก้ารุ่นใหญ่ครับควายอันสามร้อยห้าสิบ ที่อาจะได้ใช้เงินชัดท่องบ่ครับ
เออคู่นึง
เอาชัดสามชั้นมาเราจะบ่แพงเนาะ ชัดสามชั้น ชัดสามชั้นสามร้อยชัดห้าชั้นห้าร้อยชัดเจ็ดชั้นเจ็ดร้อยชัดเก้าชั้นเก้าร้อย
เส้นละเส้นละร้อย
ชั้นละร้อย
เนี่ยเออเอาสนั่น
นี่บอก
ครับถ้าใหญ่หลายกับแพง
อันนี้สามร้อย แม่นบ่สามสันบ่
มีอย่างเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
สิเบิดละมั้ง
ครับผม
แก้วนี่นั่นบ่ฮึ
สวัสดีครับ
อันเขาจะเอิ้นอีหยังนี่อัน เป็นอันที่จะ อีหยังก็ล่ะสแตมน้อยอันที่เพิ่นเทศอยู่เนี่ยเป็นเป็นตั้งตั้ง
โอ้สแตนหน่อยตั้ง
แม่นที่
เวลาพนังเทศนอกจากตั้งสแตนเนี่ย
อ๋อนั่นเดี๋ยวเรานั่งยุ่งทางกันเดี๋ยว เรานั่งยุ่งทางกันเดี๋ยว นั่นล่ะ
ขอชมขอเบิ่งกันน่ะขอเบิ่งแน่อันนี้ล่ะนี่ล่ะอยากได้นี่อยากได้ไว้พาเทศเนี่ย
แม่นค่ะอันนี้เหรอ
เดี๋ยวได้ผ้าจมบ่
ยายเอาออกเบิ่งกันน่ะเบิ่งโอ้ยแกบ่ได้เบิ่งว่า
แกโอ้ยวีแกได้ บ่แกบ่บ่ได้บ่บ่บ่เห็นได้บ่รู้ว่ามันคืออย่างนี้
สแตมนั่นล่ะสแตมน้อย
สแตนสำหรับพระนักเทศ
เออเออ เข้าไปสวดสาธยายอยู่อินเดียเขาเจ้าจับไว้เต็มเลย มาตั้งขึ้น
เจริญพร
นี่นี่มีประโยชน์มากเลยเนี่ยซื้อเขาซื้อเขาเนี่ยง่าย ใช่แล้วนี่เด็ก เวลาเพจอันเขาจะสิเบียหนังสือใส่
โอ้
เออ มาพร ราคาเลยจ้ะ
ราคานะครับ
สามร้อยห้าสิบเก้า
หน่อยนี่ก็สมัครราคาสูง
เป็นแม่โทษ
ค่าสร้างก็หาร้อย เอาค่าสร้างคนได้ไหม พ่อค่าสร้างเจ้าเท่าไหร่พ่อเนี่ย
อืม
ค่าสร้างถามค่าสร้างคนนี้
พอบ่เอาดอกมันได้ยากโพด
พ่อค่าสร้างหาร้อยเอาบ่เลย
โอ้จะบ่เป็นไอ้นะ
เลยเลยมาถาม
มัน
แนวนั่ง
เอาเลยนะแม่เนาะเอาไปถวายเนาะ อาเจียนถวาย
บ่พูดถึงอันนี้ของส่วนตัว
มันมีแต่
เอาไปถวายได้ได้แม่บอกไปถวายได้ได้เนี่ย
จ้าบ่
เดี๋ยวจะถาม
ถวายเลยนะแม่เนาะ โอเค
นั่นเห็นบ่เฮาได้เนี่ยประโยชน์สุดๆหรอก
ว่าให้อยากเขาถ้าถ้าบุญนี่งวดนี้แม่ทำรอมัน
บอกคนได้เวลาเวลาไปเทศเวลาพนังเทศมันว่างหนังสือดิ
อ่าแม่แม่แม่ซี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบวชเป็นภิกษุณีอยู่วัดธรรมนี่เพิ่นมาเอาที่อยู่หัน ทั้งแม่ซี่ทั้งพระทั้งทั้งแม่ซี่ภิกษุบ่ครับเพิ่นว่าผมหา
อยู่ไสก่อนอันภิกษุณีอยู่ไสก็ทำได้บ่
อายุทำพุทธอันนั้นอายุนี่นะทั้งทั้งน้องตาฟุกหรือตาชิดาเนี่ยนะ
มีอยู่
มีอยู่ครับมีรูปหนึ่ง
เข้ากับสมัย
อายุแปดสิบกว่าเนี่ยมาบิณฑบาตเฮ้ยแข็งแรงครับ
พอเห็นอยู่
เวลาเขาสวดมนต์ไหว้พระ
มาที่ไสน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่
เขาจะไปบวชอยู่ศรีลังกา
เดี๋ยวคุยกัน
บ่ได้ก้มตอนไปอินเดียแม่ย่ายเขาเจ้าไปสารยายพระไตรปิฎกเขาเจ้าไป
เดี๋ยวเขาจะคุยกัน ย่านผู้เฒ่าเขาเจ้านั่งสวดเห็นบ้านเป็นแท้เห็นบ้านตากแดดแหม เขาเจ้าสิว่าอันนี้เป็นแท้เขาเจ้าบ่ได้กลมก็ซองสิเขาเจ้าสิมาอ่านไปเลย อันนี้ล่ะเขาเจ้าว่า
แล้วก็ซื้อโน้ตบุ๊กวางตรงนี้ก็เลื่อนเอาเนาะ
เอาเอาเอาไอแพดนานานี่แหละนาสิบสามนิ้ว
โน้ตบุ๊กก็ได้
พอดีเลย
ได้เป็นสร้างบ่ได้ยากเนี่ยน่ะเฮ็ดเอา
ก็บ่ได้
เอาจ้า
ไป เขาไปวัดนี่เขาก็เฮ็ดเป็น
เอาอันเดียวไว้เป็นตัวอย่างเนาะ ก็ยัง จากนั้นก็ เอาไป
เรื่องยากเลยนี่เป็นแผ่นแผ่นไม้
มันเฮ็ดบ่เป็นตั้งแต่อันนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ออกบ่คิดว่าอันใดอยู่
อันใดจ้ะ
อันนี้โจมบาทนี่แม่ มีบ่อยู่วัดใต้
อ่าน่าจมบาทแบบไหน จมบาทแบบไหน
มันเป็นอันมือแผ่ๆจังซี่แหม่ รับเวลารับบาตรน้ำมนต์น้ำหยังเฮานี่แหม่ อยู่นี่เฮาบ่บ่มีดอกอยู่นี่ บ่มีขายดอก
เนี่ยตั้งบาทน้ำมนต์
อืม
แล้วมีมีหอดนั่นบาทน้ำมนต์แบบนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวบ่ได้เอาเบิ่ง
อ่าอันลาไม่นั่นน่ะนั่นเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างโต๊ะนี่ไหมนี่ไหมเบิ้งข้างหงนี่
มันมันบ่ได้
ข้างหงหาเนี่ย สองพันแปดไหม เออนั่นแหละเอาอุมาโหลดมันบดแดดมันเป็นท้องเหลือง นั่นแท้กับฮักนะ
บ่บ่แม่นบ่แม่น
เห็นบ่ เนี่ยบาทน้ำมนต์พอ
บ่แม่นบ่แม่นเอา
แบบได้อีก
มันเป็นไม้เด้
เป็นไม้เอา
เขาเห็นดีครับ อันผู้โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นดอก ไม้ตัวเดียวนั่นน่ะเขาเฮ็ดออก จะเป็นนิ้วมือยังแพ้แว่อยู่สิหมดครบงาม
พ่อใหญ่เห็นอยู่ไส
อยู่วัดเฮาน่ะไปเบิ่งเด้อ
อันเนี้ยมาแล้วบ่เจม
อยู่วัดเทิงเฮานี่บ่
เจมเนี่ยมาแล้วบ่
ผู้ใดเฮ็ดมาบ่
ก็บ่ฮู้กันมาจังได๋
มาแต่โดนแล้วบ่
มาแต่โดนแล้วเห็นย้อน
เพิ่นตั้งอยู่ซุมื้อ
อันอันตั้งอันบาทน้ำมนต์เฮานั่นน่ะ
แม่น
เอาสิไปเบิ่งอยู่ดอก สิไปเบิ่งอยู่ดอก
เออไปเบิ่งไปเบิ่ง
จ้ะ
อันนี้บ่ทันฮู้ว่าบ่ผู้เอาไปเอามาเอามาจังได๋
อืม
แต่ว่าเงือดอยู่ ผู้เฮ็ดได้
ผู้ไม่แข็งมือเติบมันละเฮ็ดเจ้า
โอ้ยมันสิใส่อัตโนมัติแบบใดแล้ว
คิดเงิน
อ่าเนี่ยมาแล้วบ่ ฮะ
ไม่สาม
ได้บ่
สามเมษาแต่มันมันด่าคืนไม่ส่ง
ฮะ
ลงตัวแล้วไอ้นาเท่าใด เพิ่นสิขอนำได้บัดนี้
จังใดน้อ
เรียกเป่าพอ
ทาง
เรียกเป่า
ครับ
ห้าห้าหนึ่งสี่สี่เนาะวัน
อ่ะ
เก้าเก้าบ่
อ่าหกหกครับ
ทางพี่ก็ได้
เจ็ดเจ็ดสองหกหกครับ เลขเป่าครับงวดนี้ผมจะออกว่าเป่า
เออ ห้า เออ ห้าห้าหกหก
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสองหกหกครับเลขเป่าครับ
อ๋อเจ็ดสอง
เจ็ดสองหกหก
เจ็ดสองหกหกเจ็ดพันสองร้อยหกสิบหกบาท
มีผู้เขามาซื้อนำนี่บ่เรื่อยๆบ่เจ็บนานตอน
อันเขาพรรษาเนี่ยยากอยู่ดอกครับผมเพราะว่ามันจ่อแล้ว เรียกยี่สิบมือกับเขาพรรษาแล้วนะครับ
เออเขาพรรษาแล้ว
นี่วันที่เขาซื้อของกันสิประมาณวันที่สิบห้าสิบห้าฮอดยี่สิบสองเขาจะหมดแล้วครับ
เข้าหน้าฝนแล้วเนาะต่อไปก็ลงไห้ลงหน้าแล้ว
ผมไม่ได้ว่าให้มันตกซะตกแห้งซะนี่ผมว่า
อืม
พอเขาพรรษาจะตกผมผมสิขายเทียนนี่ว่า
ติดตกบ่แล้ว
นี่ผมลงเทียนไปเป็นแสนกว่าแล้วนี่
โอ้
เทียนสองแสนหลังนี้ลงเทียนเลย
เอาไปแต่เขาพรรษา
เพราะว่า ซื้อทีเดียวนะครับ ถ้ามันหมดแล้วเราซื้อไม่ได้ บ่มีออเดอร์ครับเขาบริษัทบอกว่าให้สั่งรอบเดียว เขาผลิตปีนี้เขาบ่ผลิตหลาย เขาเบิ่งปีที่แล้วเขาคนบ่ค่อยซื้อทำบุญ ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ผู้หนุ่มหายากคนซุมื้อนี่
จ้ะ
ผู้ชายก็หายากมีแต่ผู้หญิงจังซี่
เอาโลเรียกงงงงอยู่ไอ้หน้าบ้านนี่รถเท่าใดรถว่าจังได สร้างน้ำทำบุญร่วมกัน
เจ็ดเนี่ย
เจ็ดหกหก
เจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก แต่ว่าเพิ่นบ่ทันลดเพิ่นกำลังลดอยู่จ้ะ
เอา
เอาเลขเป่าซะแม่เนาะ
เอาเลขอันนี้เลขเป่าแล้ว
เอาเลขเป่าอีกนะครับว่าหันอีกหกหกผมมาเอาเจ็ดเจ็ดครับไปที่นี่
ห้วย
ขึ้นไปอีกสิบบาท ขึ้นไปอีกสิบเอ็ดบาท
โอ้ย เป่าอีกกันวะ
แต่ว่าผมเอาเลขสองออกครับเอาศูนย์ใส่
อ๋อ
ผมก็เลยขึ้นไปอีกสิบบาทเป็นเป่าคือเก่าครับเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ด
มาที่ไหนเจ้า ยินยอม
เอาเบิ้งอันนี้มันเขียน
เพิ่นลดให้สองร้อยจ้ะ
อันนี้เรื่องเพื่อนน้อย
จะไปน่ะนะ
เพิ่นเพิ่นอยากให้เป็นเลขเป่าคือเก่า
เอาเลขเป่าคือเก่าเด้อครับ
จ้า
เอออ่าเจ็ด
เพิ่นลดให้สองร้อยจ้ะ
เจ็ดเจ็ดครับ เลขเป่าคือเก่าครับ
เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เออ
จ้ะ
มันให้ไม่ได้เลขเป่าเอาเลขเป่าคือเก่าซะ
จ้าบางหันเป็นเนี่ย
หกหกครับ
เจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก
เอา
เลขเลขเกษตรกรนะครับเลขเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ด
จ้า
ถ้าเลขหกเลขเลขเลขการค้าเลขทำงาน
อยู่บ่จ้า
อ่ะ
ฮะ
ต้นแล้วนี่แถมอยู่
อ่าแถมอยู่ครับ
สาธุ สาธุแถมคือเก่าเหรอเพิ่นเคยแถม
ผมแถมหมดด้วยครับถามเนี่ย
เป็นเรือเป็นชีพอยู่นั่น
ถามเนี่ยเขาแถม
จ้าเพิ่นแถมคือเก่า <laughs> เอ้ยเร่งมาล้านเดียวเลยแม่เนาะเพิ่นก็สิลดให้จ้ะ
โอ้ยเขาจังได๋ก็มามาเป็น
มาคือเก่า
อันนี้ให้เกินมากด้วยครับนี่ให้เกินมากเอา
เพื่อนตัว
ตัวนี้มากเกินอันสามร้อยเลยเอาขึ้นร้อยหนึ่งแต่ทอนยี่สิบสามบาททอนในสี่สิบหลอดยังไงแต่มาถือเหรียญแต่ว่าเอาเป็นตัวเลขตัวนั้นซื้อดอก
จ้า
ทอนให้เป็นอาจารย์เอียงขึ้นมา
นี่แม่ค่ะแจ้
สาธุให้ได้สุขภาพแข็งแรงเด้อเฮ็ดบุญกาให้ผู้รับให้มีส่วนกุศลหลายๆเด้อให้กลับมาเป็นเจ็ดแสนหลดเด้อแม่เด้อ
เอาสา
สาธุ
จงต้ม
ล่างก็คือกันจ้า
ทอนให้แม่สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเป็นจังนั้น
เออแม่มาเฮ็ดกับเขาอยู่วะ
เรียบร้อยจ้ะ
แม่มา
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วพี่น้องบัดที่นี้เรียบร้อยแล้ว จ้ะ
นี่ไงนี่บ่ได้บ่จ้าเดี๋ยว
มันมันมันเขาเฮ็ด
ลงเลย